PrEP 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 หรือ PrEP นะครับ หรือ Pre Exposure Prophylaxis นะครับ คือยากินก่อนมีความเสี่ยงนะครับ ใช้ยังไง มีความสำคัญยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อย่าเพิ่งงงนะครับ PrEP นะครับ PrEP ต้องมีตัวรอเรือรัวๆด้วยนะครับ จริงๆ ชื่อภาษาไทยอ่ะมันชวนงงนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษคือ Pre Exposure Prophylaxis นะครับ ก็คือยากินก่อนมีความเสี่ยงนะครับ ก็เมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะระวังนะครับ กลัวเนาะในการแบบโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์โดยเฉพาะการติดเชื้อ HIV นะครับ ซึ่งจะก่อให้เกิดโรคเอดส์นะครับ โรคเอดส์ก็คือมีการติดเชื้อภาวะแทรกซ้อนหลายๆอย่างทำให้พวกเรากลัวนะครับ ดังนั้นวิธีการป้องกันเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือการใช้ถุงยางอนามัย ก็ยังเป็นการป้องกันที่ดีที่สุดอีกเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันก็ช่วยป้องกันอื่นๆด้วยนะครับ เช่นพวกซิฟิลิสนะครับ แล้วก็พวกหนองใน แล้วก็เชื้อไวรัสตับอักเสบ บี นะครับ แต่ว่ารสนิยมต่างๆนะครับ หรือว่าการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ก็เลือกไม่ได้นะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะมีเขาเรียกว่า แคมเปญ PrEP and Chill นะครับ คือบางคนเนี่ยก็ไลฟ์สไตล์เป็น Active Sexual นะ คือต้องมีเซ็กนะครับ คือไม่มีเซ็กอยู่ไม่ได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนคู่นอนหลายคน อันนี้เป็นรสนิยมที่ว่ากันไม่ได้เลยนะครับ ในบางครั้งบางคนก็ไม่รู้สึก relate กับการใช้ถุงยางอนามัยนะครับ รู้สึกใส่แล้วก็รู้สึกเป็นส่วนเกิน คับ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 เกินเกินนะครับ ฝืดฝืดใส่แบบด้วยเทคนิคที่อาจจะไม่ดีพอนะครับ ก็ชอบสดชอบเสียวอย่างนี้นะครับ ก็เลยทำให้มีความเสี่ยงนะครับ บางคนก็เลยกิน PrEP ไปเลยนะครับ จบๆนะครับ ป้องกันความเสี่ยง แต่ได้แค่โรคเดียวนะ HIV นะครับ หรือบางคนนะครับ คู่นอนติด H นะครับ อันนี้บางคนเนาะ พอเจอข่าวครั้งแรกเลยคู่นอนติด H เนี่ย โห รู้สึกใจฝ่อเลยอะ แบบเหมือนโลกจะสลายเลย เราจะแบบคบกันต่อไปได้ไหม จะใช้ชีวิตต่อไปยังไงนะครับ จริงๆแล้วได้นะครับ ถ้าเกิดคู่นอนนะ ติด H แล้วก็กินยาต้านนะครับ เอ อาร์ วี กด viral load นะครับ ให้น้อยกว่า สองร้อย copy นะครับ ก็คือ U เท่ากับ U นะครับ ก็คือไม่สามารถแพร่ได้นะครับ ปริมาณเชื้อไวรัสเนี่ยน้อยมาก จะไม่สามารถแพร่ผ่านทางเพศสัมพันธ์ หรือว่าพวกสารคัดหลั่งอะไรได้ แต่แน่นอนอ่ะมันก็ต้องจำเป็นจะต้องกิน PrEP อยู่ดีนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันให้ชัวร์ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กลุ่มต่อไปกลุ่มที่สามก็คือจะเป็นพวก เอ็ม เอส เอ็ม นะครับ เดี๋ยวต้อง clarify term ก่อนนะครับว่า เอ็ม เอส เอ็ม เนี่ยก็คือผู้ชายผู้มีเพศสัมพันธ์กับชายนะครับ ไม่ใช่ชายรักชายนะครับ ไม่ต้องรักกันก็ได้นะ แค่รู้สึกอยากจะมีเพศสัมพันธ์ ส่วนมากก็จะเป็น anal sex นะครับ อ่า เพศสัมพันธ์ทางทวารหนักเนี่ยมันก็จะมีข้อเสียตรงที่ว่า มันไม่มี natural lubricant หรือไม่มีสารคัดหลั่ง มีเมือก มีสารหล่อลื่นตามธรรมชาตินะครับ มันก็เลยเกิดการฉีกขาดบาดเจ็บได้ง่ายนะครับ โอกาสเสี่ยงต่อการติดเชื้อ H มันก็จะเยอะขึ้นนะครับ กลุ่มต่อไปก็คือกลุ่มพวกขายบริการนะครับ เป็น sex work ต่างๆนะครับ บางทีก็เลือกไม่ได้นะครับ แต่ก็แนะนำเลยมันก็ต้องใช้ ถุงยางอนามัยอยู่ตลอด แต่บางทีแขกก็ขอนะครับ ว่าเออขอสดขออะไรบ้าง ก็เลยหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลเลยไลฟ์สไตล์ต่างๆ อาชีพต่างๆนะครับ มันก็ทำให้หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเจอความเสี่ยงนะครับ ดังนั้นเนี่ยการใช้ PrEP ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่ทำให้สุขภาพของมวลมนุษยชาติดีขึ้น โอกาสที่จะติดเชื้อ H เนี่ยน้อยลงนะครับ เขาบอกว่าคนที่ใช้ PrEP เนี่ยสามารถลดการติดเชื้อได้สูงสุดนะ เก้าสิบถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ก็ต้อง on ก่อนนะเป็นสัปดาห์นะครับ กว่าจะตัวยาจะเพิ่มขึ้นในกระแสเลือดนะครับ กว่าจะเพิ่มขึ้นในเนื้อเยื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นช่องคลอดหรือทวารหนักนะครับ ควรจะมีการเจาะเลือด ไวรัสก่อนนะครับ ว่า negative ก่อนถึงจะกินได้นะ ถ้า positive ต้องรักษา ถ้า negative กิน PrEP ได้นะครับ แล้วก็ยังต้องมีการเจาะเลือดอื่นๆ อีกเช่น ค่าตับค่าไตนะครับ การติดเชื้ออื่นๆที่เป็น เอส ที ไอ หรือว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆอีกนะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากจะป้องกันตัวเองนะครับ เซฟไว้ก่อน ถ้าเกิดรู้สึกว่า เอ๊ะ ตัวเองก็ยังชอบเซ็กอยู่นะครับ แล้วก็บางทีก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะครับ ถุงยางอนามัยนะครับ ไม่สามารถป้องกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้จะมีคู่แล้วก็ตาม บางทีอาจจะแอบไปซุกซนบ้างนะครับ ก็สามารถกิน PrEP ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ PrEP ให้มากกว่านี้อีกใน อี พี หน้านะครับ ถ้าเกิดใครมีคำถามนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาใน inbox ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็สามารถเข้ามารับบริการที่คลินิกได้นะครับ เป็นคลินิกที่ไม่ตัดสินนะครับ แล้วก็เข้าใจในทุกๆคนเลยนะครับ ก็เป็น private มากๆเลย one stop service เลย เจาะเลือดนะครับ ผลเลือดออก รับยา PrEP ไปทานนะครับ ถ้าเกิดว่ามีผลเลือดทางไปรษณีย์สามารถทำออนไลน์ผ่านทาง telemed ได้ด้วย แล้วก็มีการ จัดส่งยาไปให้ด้วยนะครับ แต่แน่นอนต้องขึ้นอยู่กับความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ เราก็ต้องมีการเจาะเลือดก่อนแน่นอนเป็นประจำนะครับ แล้วก็แนะนำเรื่องการป้องกันพฤติกรรมความเสี่ยงในการติดเชื้อ H ด้วยวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ Dr. Kris Clinic คลินิกสุขภาพเพศสุราษฎร์ธานี สวัสดีครับ